สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่ดรีมอีกแล้วนะคะ กับช่อง Aranio Channel นะคะ เย้ วันนี้นะคะก็เล่นเหมือนเดิม ลงแรงเหมือนเดิม เพราะว่ารอบที่แล้ว
Let's warm up.
fail นะคะ เนาะ fail แบบหนักๆเลย มา รอบนี้เนาะ มาดูกัน 8 ดาวนะทุกคนนี่ จะลุยเดี่ยวเนาะ แรง 4-4 ดูซิว่า จะได้สักเท่าไหร่ จะแพ้หรือจะชนะก็มาดูกัน ไปเริ่มกันเลย คงไม่ตัดต่อนะคะขี้เกียจ
Let's warm up.
อัดสดแล้วก็คงลงเลยนะจ๊ะ Perfect shot อันนึงกับ perfect shot มามามา อ๋ออ๋อ ข้างในอะไรเป็นเนี่ยนะเป็นปืน500นะ M500 เอ้ยฟังเสียงเกมคลิปที่แล้วนี่คือ เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนรอเราสักแป๊บนึงนะ คลิปที่แล้วนี่คือพังหนักมาก โอเค สักเท่านี้แล้วกัน จะได้ยินเสียงพูดไปด้วย เล่นไปด้วยนะจ๊ะ นั่นแน่ นั่นแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ โอ้โห ตัวล้วนๆไม่มีหัวเลย นี่ไงหัวแตกนี่ไง นี่ไงหัวแตก
First blood.
เออ เปิด first blood ไปดี เหมือนเก่งเลยอะ ก็ไม่เท่าไหร่ บอกเลยก็ไม่เท่าไหร่ ฝั่งตรงข้ามอะก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ มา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  ตายครับอีกหัวหนึ่งไปเด้ นั่นนะจ๊ะ
Triple kill.
นี่ไงนี่ไง โคตรเท่เป็นไง โอ้โหดีมี่แบกอีกแล้ว เอาเรื่องนะ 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 เออ <coughs> ดีมี่เอาอยู่น้องๆเฮ้เป็นไงพี่เก่งขึ้นแบบเป็นกองๆเนี่ย ไม่มีใครเก่งฟังกับพี่แล้วแหละ <coughs> พูดอะไรเรื่อยเปื่อยก็ ทนฟังนิดนึง โอเคไหม คลิปทุกคลิปทำมาสำหรับคนที่คิดถึงพี่ดรีมมี่นะจ๊ะ สำหรับคนที่คิดถึงละกัน หวังว่าไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีการตัดต่ออาจจะดูกันได้นะจ๊ะ เพราะขี้เกียจอ่ะ ขี้เกียจมากเลย แบบนี้ เพื่อนแตก
First blood.
เฮ้ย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 โอ้โห หลุดเดี่ยวมาขนาดนี้ จะตายแล้วจะตาย ดิมมี่จะตายแล้วทุกคน <coughs> เพื่อนอย่าบุกเดี่ยวดี อุ้ยเจ็บ อุ้ยตาย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย
Double kill.
แหมปืนพกโชว์อย่างเทพ
Double kill.
ปืนธรรมดานี่ยังกากเลย ให้ตายเถอะ เล่นไม่ออกอ่ะ ปืนมันไม่ดี เอ้า เพื่อน เพื่อนอย่าตายวงเด้อ <laughs> เพื่อนสู้ๆ เพื่อนแบกเราด้วย เพราะว่าเราเล่นไม่เป็นเพื่อน
Triple kill.
มันชอบหน่อยอ่ะ <laughs> อ้างไว้ก่อน ก็ไม่ได้เก่ง บอกเลยก็ไม่ได้เก่ง ก็ไม่ได้ตึง ก็ไม่เท่าไหร่อะค่ะ ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ยิงเขาไม่โดนนี่คืออะไร ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ไม่ได้ยิงเขาเลย ก็ไม่เอานะจ๊ะ เยดโด โคตรแอคเลยว่ะ เยดเค แดงแดงว่ะทุกคน นี่ เยดเยดเยด เอาว่ะ มันโชว์แรงแดงว่ะ พี่ดิมี่ไม่ชอบใจเลยว่ะ เอาว่ะ เอ้ย เอ้า โอ้โห วิ่งมาไวเกินพวก
First blood.
ก็วิ่งไวเกิน <laughs> อับอายขายขี้หน้าคนดูหมดเนี่ย โอ้โห เสียทรงเลย อะไรวะ คลิปที่แล้วอย่างเท่ คลิปนี้อย่างไก่เลย อ่ะ
Double kill.
เปลี่ยนมุมกล้องแทบไม่ทัน เพื่อนไหนบอกเมื่อกี้แรงแดงไง โอ้โห ก็แตกเหมือนกันนี่ว่ะ แรงแดงก็แตกได้เหมือนกัน